สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จับจ้องมองจีน ในช่วงรายการพิเศษ Road to the Future เลือกตั้ง 66 อนาคตประเทศไทย ที่มีการจัดเวทีดีเบตของบรรดาตัวแทนพรรคการเมืองต่างๆ หลายต่อหลายครั้ง หลายเวที และหลายองค์กรนะครับ แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าเวทีแสดงวิสัยทัศน์ด้านนโยบายต่างประเทศนั้นมีไม่มากนัก Nation World News เคยจัดเวทีดีเบตในหัวข้อรัฐบาลใหม่ ไทยอยู่จุดไหนบนเวทีโลก ไปดูกันว่าตัวแทนของบรรดาพรรคการเมืองต่างๆนั้น ให้ความสนใจกับนโยบายต่างประเทศเรื่องใดเป็นพิเศษ และพรรคไหนหยิบยกเรื่องของจีนขึ้นมาเป็นประเด็นบ้างครับ
พอยต์หลักๆของปัญหาต่างประเทศ ที่รัฐบาลไทยใหม่กำลังจะพบเนี่ยนะฮะ ที่แน่นอนที่สุดหนีไม่พ้นเรื่องของปัญหาสงคราม ยูเครนรัสเซีย เรื่องต่อมาคือเรื่องของไต้หวัน เรื่องที่ 3 คือเรื่องคาบสมุทรเกาหลี เรื่องที่ 4 ก็คือความท้าทายของอาเซียนในบริบทต่างๆ ที่เข้าสู่การแข่งขันการ trade war ของ อเมริกาและของจีน ซึ่งจะเข้ามาในทุกมิติ ไม่ใช่เฉพาะทางด้านความมั่นคงเท่านั้น อันสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ Group of Friends ที่เขาพยายามเรียกร้องกันให้เราเลือกข้าง ให้เราแบ่งข้าง นี่คือมิติที่จะทำซึ่งพรรคเป็นธรรมมีวิสัยทัศน์ก็คือ ยึดมั่นประชาธิปไตย นโยบายเพื่อประชาชน นำประเทศสู่สากลด้วยมวลชน ทุกเพศวัย
เพื่อนบ้านเนี่ยสำคัญที่สุดนะถ้าว่าเรามีปัญหากับเพื่อนบ้านแล้วเนี่ยความสงบในบ้านเราเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ยจะช่วยเราได้หลาย ๆ อย่างรวมทั้งในเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะครับผมยกตัวอย่างเร็ว ๆ คือมาเลเซียเนี่ยนะฮะช่วยเราในเรื่องของการแก้ปัญหาความสงบภาคใต้ได้ด้วยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีพ่อค้านักธุรกิจแรงต่างไปทำธุรกิจ ในมาเลเซียนะครับ
จุดยืนของประเทศไทยบนเวทีโลกนะครับมีอยู่ 3 มิติ มิติแรก geopolitics ภูมิรัฐศาสตร์ เราควรจะยืนอยู่จุดไหนคำเดียวครับสิทธิมนุษยชน เพราะอะไรสิทธิมนุษยชนไม่สนว่าคุณเชื้อชาติใดสัญชาติไทย สัญชาติใดเพศสภาพไหน ศาสนาอะไร เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเรื่อง แรงงานต่างด้าวการค้ามนุษย์ผู้ลี้ภัย สิทธิมนุษยชนคืออะไร ไทยเราต้องยืนบนจุดนั้น ไม่ว่าจะเป็นสงครามยูเครน รัสเซียไม่ว่าจะเป็นสงครามในเมียนมาแต่ปัญหาก็คือว่าสิทธิมนุษยชนในประเทศเรายังมีไม่พอเลย และเราจะมีหลักการนี้บนเวทีโลกได้ยังไงคำตอบก็คือเราต้องมีผู้บริหารประเทศกลุ่มใหม่ มิติที่ 2 Geo-economics ภูมิเศรษฐศาสตร์ ประเด็นแรกนะครับภูมิเศรษฐศาสตร์ก็คือว่าเราได้ประโยชน์อะไร เราได้ประโยชน์ตรงไหน และสิ่งที่สำคัญก็คือในการค้าเศรษฐกิจโลก ระหว่างประเทศนั้นศักยภาพของผู้นำเป็นปัจจัยสำคัญทำไม Apple ไปที่เวียดนามเพราะศักยภาพของผู้นำทำไมเทสลาไปอินโดนีเซียเพราะศักยภาพของผู้นำเราต้องมีผู้นำกลุ่มใหม่ และนี่คือชาติพัฒนากล้าขอบคุณครับ
หัวใจของนโยบายด้านการต่างประเทศ คือการยกระดับความสำคัญของคนไทยค่ะ ไม่ว่าคนไทยทุกคนนะคะ จะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะแบบใด เราจะไม่ยอมให้คนไทยต้องถูกดูถูกอีกต่อไปค่ะ หัวใจหลักสำคัญของนโยบายด้านการต่างประเทศของพรรคเพื่อชาติ คือการรักษาต่อรองและเพิ่มผลประโยชน์ให้กับคนในประเทศไทย ที่ผ่านมานะคะ นโยบายของประเทศไทยเหมือนเป็นโลกสองใบค่ะ นโยบายด้านการต่างประเทศ กับนโยบายภายในประเทศ มักจะไม่เดินสอดคล้องกันทำให้การทำงานด้านการต่างประเทศของประเทศไทยเหมือนเป็นพิธีกรรมค่ะ การต่างประเทศควรจะต้องเป็นนักรบที่ไปต่อรองผลประโยชน์ของประเทศ พรรคเพื่อชาติจะทำให้โลกทั้งสองใบนี้มาเป็นโลกใบเดียวกัน พรรคเพื่อชาติจะนำเอา4เสาหลักของนโยบายในประเทศของเราได้แก่นโยบายด้านการเกษตร SME การท่องเที่ยวและ Creative Economy ทำให้เกิดรายได้นำจุดแข็งของเราที่มีทรัพยากรที่ดีนำไปสู่สายตาชาวโลกสู่สากลอย่างมั่นคง
การต่างประเทศของพรรคประชาธิปัตย์ชัดเจนนะครับ อยู่ในโลกนี้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไม่ใช่ลูกน้องใคร ทันโลกทันเกมและทันเกมนานาชาติด้วย ทันเกมมหาอำนาจด้วย การต่างประเทศของไทยเนี่ยสอดคล้องกับนโยบายพรรคประชาธิปัตย์ก็คือสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติ สร้างเงินใช้ FTA สร้างเงิน ลดอุปสรรคทางการค้าก็ FTA การเจรจาระหว่างประเทศ ไม่มีการเจรจาที่ดี ไม่มีทางได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ สร้างคน health education ชัดเจนมาก มีหลายวิธีสร้างชาติ และอยู่ในโลกนี้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี และเป็นที่น่าเชื่อถือ เชิงรุกทุกกรณี ผมไปเจรจา 3 เดือนตั้งศูนย์สำรองคลังสำรองอาหารในตะวันออกกลาง เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องใช้เงินสักบาทหนึ่งนะครับ รัฐบาลของบาเรนรัฐบาลไทยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แต่รัฐบาลต่อมาไม่ทำต่อ การเมืองในประเทศเป็นอุปสรรคนะครับ ไทยต้องเป็นเสาหลักของอาเซียน ไม่ใช่ผู้นำเสาหลัก เราตั้งด้วยความเป็นเสาหลัก ไทยก็ต้องวันนี้โดดเด่นเป็นเสาหลักนะครับ เราถดถอยเพราะรัฐประหาร ก็อย่ารัฐประหารนะขอร้อง
พรรคเพื่อไทยมีนโยบายต่างประเทศบนพื้นฐานของหลักคิด 5 ข้อครับ ข้อแรกคือนโยบายต่างประเทศเชิงรุก ข้อที่ 2 คือเพิ่มพูนบทบาทของไทยในเวทีโลกนะครับ อันที่ 3 คือกอบกู้ศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของไทยกลับคืนมา และข้อที่ 4 เป็นนโยบายต่างประเทศที่กินได้ ตอบโจทย์ทางเศรษฐกิจ และที่ 5 นโยบายต่างประเทศที่ยึดผลประโยชน์แห่งชาติเป็นหลักนะครับผมมีนโยบายอยู่ 9 ข้อย่อยครับ ข้อแรกคือเราจะฟื้นฟูความเชื่อมั่น ฟื้นฟูบทบาท ฟื้นฟูเกียรติภูมิของประเทศไทยในเวทีโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน ความสัมพันธ์กับในกรอบของอาเซียน แล้วก็ในเวทีมหาอำนาจทั่วไป บนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศ ข้อที่ 2 ครับ เราจะกำหนดท่าทีของประเทศอย่างเหมาะสมในเวทีหรือพลวัตภูมิรัฐศาสตร์โลก เป็นผู้ส่งเสริมสันติภาพและความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรืองในเวทีโลก เพื่อประโยชน์กับทุกฝ่ายนะครับ ข้อที่ 3 ครับ เราจะปกป้องผลประโยชน์ของแรงงานไทย คนไทย แล้วก็ธุรกิจไทยในประเทศในต่างประเทศอย่างเข้มแข็ง ข้อที่ 4 ครับ เราจะกอบกู้เกียรติภูมิของประเทศไทย โดยทำให้หนังสือเดินทางไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเพิ่มมากขึ้น เจรจาลดประเทศที่เราต้องขอวีซ่าเพิ่มให้ลดน้อยลงนะครับ ประเด็นที่ 5 ครับนโยบายต่างประเทศไม่มีประโยชน์ใด ๆ เลย ถ้าไม่ตอบโจทย์ทางเศรษฐกิจ สร้างรายได้จากการค้าชายแดนอย่างก้าวกระโดดนะครับ เราจะเปิดเร่งเจรจาเขตการค้าเสรี ข้อตกลงการค้าเสรีหรือ FTA กับยุโรปนะครับกับ EU ให้รวดเร็วที่สุดตั้งเป้าภายใน 1 ปี ทีมไทยแลนด์จะต้องทำงานหนักเพื่ออะไรครับ เพื่อส่งออกแนวคิดซอฟต์พาวเวอร์ทางด้านการทูตและซอฟต์พาวเวอร์ทางด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไปยังโลกทั่วไปนะครับ ประเด็นที่ 6 เราจะใช้จุดแข็งของประเทศไทย โดยจะเป็นศูนย์กลางการบินและศูนย์กลางโลจิสติกระดับโลก เชื่อมโยงเส้นทางรถไฟความเร็วสูงจากลาวมาที่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็เชื่อมโยงรถไฟจากหนองคายมาเอาสินค้าจากจีนตอนใต้มาลงที่แหลมฉบัง ข้อที่ 7 ครับ เราจะเร่งเจรจาแสวงหาความมั่นคงทางพลังงาน เจรจาพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนระหว่างไทยกัมพูชา เพื่อหาแหล่งพลังงาน แก้ไขปัญหาพลังงานที่กำลังเป็นปัญหาในขณะนี้ ข้อที่ 8 ครับ IUU เป็นประเด็นที่สำคัญ เราจะต้องนำรายได้จากการประมงกลับคืนมาเพียงเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะแสวงหารายได้จากการประมง เจรจา IUU กับ EU ครับ
ก่อนอื่นต้องพูดเรื่องของฐานคิดก่อน Bamboo Diplomacy ตอนนี้ ท่านจะคิดอย่างไรก็ตามสำหรับพรรคก้าวไกลคิดว่า Bamboo หรือการโอนอ่อนไปตามมหาอำนาจไปตามกระแสลม จะไม่ทำให้เรามีชีวิตอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีในเวทีระหว่างประเทศ สิ่งที่เราต้องเป็นคือเป็นหลักยึดมั่นในหลักการพื้นฐานของฝั่งประชาธิปไตยและหลักสิทธิมนุษยชน การต่างประเทศของไทยในทศวรรษที่ผ่านมาทั้งทศวรรษ เป็นการต่างประเทศในทศวรรษที่สูญหายนะคะ เพราะว่าเสียเวลากับการเข้าผิดคลับ เข้าผิดคลับคืออะไร เมื่อประเทศไม่เป็นประชาธิปไตย ผู้นำไม่อยู่ในสถานะที่จะไปอยู่ในคลับของฝั่งประชาธิปไตย ฝั่งโลกที่เป็นอารยะได้ ก็จำเป็นต้องไปเข้าอยู่กับฝั่งที่สามารถจะพูดคุยมี core value หรืออุดมการณ์หรือแนวทางที่คล้ายกัน นั่นก็คือแนวทางที่ฝักใฝ่เผด็จการ เริ่มต้นจากการ rebalance หรือว่าทำให้เรามีการเจรจาต่อรองที่มีประสิทธิภาพกับทุกฝ่ายด้วยการยึดในหลักประชาธิปไตยและสร้าง leverage หรือพลังต่อรองระหว่างประเทศ ต่อรองในเรื่องอะไรบ้างนะคะ เช่น เรื่องปัญหา PM 2.5 ฝุ่นควันข้ามแดน ต้องออกกฎหมาย Transboundary Haze Pollution Act นะคะ ซึ่งเป็นกฎหมายที่จะบังคับใช้ กับบริษัทในประเทศไทย แต่นำเข้าจากไร่ที่เผาในต่างแดน อันนี้จะเป็นการแก้ปัญหา PM 2.5 ของประเทศไทย เรื่องพาสปอร์ตไทย ตอนนี้กำลังมีการคืบหน้าการเจรจา FTA ระหว่างไทยกับ EU จำเป็นต้องมีการใส่การเจรจาให้พาสปอร์ตไทยสามารถเข้ายุโรปโดยใช้ระบบ ETIAS หรือว่า European Travel Information Authorization System นะคะ ซึ่งทางอเมริกาใต้เนี่ยเคยเจรจาแล้วก็ทำสำเร็จมาแล้ว ของเราทำได้เช่นกันเพื่อให้ประชาชนเดินทางได้อย่างสะดวกขึ้น สุดท้ายแล้วนะคะ เรื่องของแม่น้ำโขงค่ะ MRC Task Force ต่างๆ มีมากมายแต่ไม่ Active ประเทศไทยต้องรื้อฟื้นความเป็นหลักในอาเซียนในการเป็นประเทศปลายน้ำไปเจรจากับประเทศจีนอย่างมีศักยภาพในการต่อรอง เพื่อให้ประเทศใต้น้ำปลายน้ำสามารถที่จะบริหารทรัพยากรน้ำได้ดีกว่านี้ และรับมือกับ 11 เขื่อนของจีนได้อย่างมีประสิทธิภาพขอบคุณค่ะ
ถ้าเราจะให้ประเทศไทยอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีและเป็นประเทศที่ทั้งโลกต้องมองเป็นแบบอย่าง ผมขอเสนอ 5 เรื่องใหญ่ ๆ ที่เราต้องทำ เรื่องแรกก็คือประเทศไทยต้องไม่ส่งเสริมสองขั้ว แบบของโลกเนี่ยนะครับที่นำไปสู่ความขัดแย้ง เราต้องมุ่งเน้นสันติภาพ การเจรจาการไม่เอาเปรียบทั้งหมดเนี่ยต้องทำอย่างจริงใจไม่ให้เกิดความหวาดระแวง 2. ต้องยึดในกติการะหว่างประเทศที่เรายอมรับและผูกพัน 3. ต้องเน้นในคุณค่าของความเป็นมนุษย์ สิทธิมนุษยชน และที่สำคัญกว่านั้นคือความเอื้ออาทรและแบ่งปันต่อมนุษย์โลกด้วยกัน 4. ต้องร่วมปกป้องโลกจากอะไรบ้างครับ จากภัยธรรมชาติจากโรคระบาดแล้วก็ global warming 5. อันนี้สำคัญ ประเทศเราจะพัฒนาร่วมกับประเทศอื่น ๆ นั้น เราต้องเน้นการพัฒนาสีเขียว เราจะต้องเป็นหลักของอาเซียนนี่เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าถ้าเราไม่ยืนตรงนี้ให้ชัดเจน ประเทศเหล่านั้นอาจจะเล็กเกินกว่าที่จะมีอำนาจต่อรองในด้านต่างๆ ทางพรรคไทยสร้างไทยนั้นมองว่าเรามีจุดเน้นอยู่ 4 จุดใหญ่ ๆ จุดแรกก็คือว่าต้องเก่งเรื่องอาหารให้เป็นหับของอาหารของโลกให้ได้ จุดที่ 2 ก็คือเป็นหับของสุขภาพ การดูแลสุขภาพทั้งหมดเพราะประเทศนี้เข้มแข็ง จุดที่ 3 คือเป็นหับของเรื่องของท่องเที่ยว และอันที่ 4สำคัญที่สุดก็คือ การเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคและโลก ในแง่ของการคมนาคมและโลจิสติกส์ให้ไทยเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริง ดังนั้นเราจะต้องมีเขตเศรษฐกิจพิเศษ เราได้พูดถึงเขตเศรษฐกิจพิเศษฮาลาลโดยเฉพาะใน 3 จังหวัดชายแดนบวกสงขลาอาจจะเป็นภูเก็ตเรื่องท่องเที่ยวและการค้าชายแดนทั้งหมด ถ้าเราทำเช่นนี้ได้ ผมเชื่อว่าประเทศไทยจะอยู่โดดเด่นในสายตาของชาวโลก
ดูเหมือนบรรดาตัวแทนพรรคการเมืองส่วนใหญ่จะเห็นตรงกันว่าปัญหาการเมืองภายในของไทยนั้นเป็นอุปสรรคใหญ่ไม่น้อยในการดำเนินนโยบายต่างประเทศ แต่ในฝากฝั่งของจีน โดยเฉพาะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้น ให้ความสนใจกับพรรคการเมืองในต่างประเทศมากน้อยแค่ไหน ติดตามรายงานของอาชุยจากปักกิ่งครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม หลายปีมานี้พรรคการเมืองจีนไทยสองประเทศมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและขยายกันไปมาหาสู่กันในระดับต่างๆอย่างต่อเนื่อง ประสบผลสำเร็จตั้งการต่างประเทศของพรรคการเมืองขอเชิญติดตามครับ ก่อนหน้าการประชุมสมัชชา 20 พรรคคอมมิวนิสต์จีนได้รักษาความสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆกับพรรคการเมือง600กว่าพรรคจาก170กว่าประเทศซึ่งรวมทั้งไทยด้วย การพัฒนาความสัมพันธ์ของพรรคการเมืองได้ส่งเสริมการพัฒนาความสัมพันธ์ของประเทศได้เพิ่มพูนความรับรู้และมิตรภาพระหว่างประชาชน หลายปีมานี้จีนได้จัดการประชุมระดับสูงว่าด้วยการต่างประเทศของพรรคการเมือง วันที่ 15 มีนาคมปีนี้ นายสีจิ้นผิงเลขาธิการใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนประธานาธิบดีจีนร่วมการประชุมระดับสูงระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์จีนกับพรรคการเมืองทั่วโลกและกล่าวคำปราศรัยในหัวข้อจับมือเดินบนหนทางแห่งความทันสมัยในการประชุมครั้งนี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนำเสนอข้อริเริ่มอารยธรรมโลกเป็นครั้งแรก ได้แสดงถึงความกล้าหาญทางการเมืองและการแบกรับหน้าที่ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในการเผชิญหน้ากับความท้าทายร่วมกันของมนุษย์ได้นำเสนอแผนงานของจีนในการผลักดันกระบวนการความทันสมัยทั่วโลกส่งเสริมความก้าวหน้าของมนุษย์นอกจากนี้จีนยังจัดการประชุมระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์จีนกับพรรคการเมืองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นักการเมืองไทยชื่นชมเส้นทาง100 ปีของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในขณะเข้าร่วมงานดังกล่าวพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐชื่นชมการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาสังคมของประเทศจีนภายใต้การนำของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเขากล่าวว่าไทยมีเป้าหมายมุ่งเน้นการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมด้วยการมุ่งมั่นเพิ่มรายได้และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนไทยอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะประชาชนในกลุ่มเปราะบางทั้งคนพิการผู้สูงอายุและผู้มีรายได้น้อยให้พวกเขาสามารถเข้าถึงสวัสดิการแห่งรัฐอย่างเท่าเทียม ดร.โภคิน พลกุลนายกสมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยจีนกล่าวว่า พรรคคอมมิวนิสต์จีนยืนหยัดแนวคิดถือประชาชนเป็นศูนย์กลางนำประเทศจีนประสบผลงานยิ่งใหญ่พรรคการเมืองประเทศต่างๆสามารถเรียนรู้ประสบการณ์ของจีนในด้านการบริหารและการพัฒนา ในอนาคตพรรคคอมมิวนิสต์จีนจะจับมือกับพรรคการเมืองประเทศต่างๆทั่วโลก แลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการบริหารพรรคบริหารประเทศร่วมผลักดันสร้างประชาคมมนุษย์ที่มีอนาคตร่วมกัน
ถือเป็นข้อมูลใหม่ที่ทำให้เรารู้ว่าแท้จริงแล้วผู้นำจีนให้ความสำคัญกับพรรคการเมืองต่างประเทศไม่น้อยทีเดียวนะครับ ช่วงหน้าไปดูกันว่าเมื่อพูดเจาะจงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนแล้วบรรดาตัวแทนพรรคการเมืองไทยให้ความสนใจเรื่องใดเป็นพิเศษ จับจ้องมองจีนในอีกสักครู่ครับ